เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับมา ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับเซิร์ฟฟาร์มกันอีกแล้วนะครับก็ part ก่อนนี่คือผมไปยิงบอสเนี่ยแต่ว่าผมยิงบอสไม่ตายไงทุกคนนะซึ่งมันก็เปลืองกระสุนไปเยอะมากเลยครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็มากับพี่คนนี้ครับซึ่งเขาก็มีวิธี bug ครับ มันก็ จะ bug เหมือนกับ bot มันไม่ยิงเรานะไม่ใช่ bot เดี๋ยวมันเป็นบอสนะครับทุกคน ผมก็ จะลองไปดูครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่ คือถ้ามัน bug ได้นี่คือชิวๆเลยครับแล้วก็ เอากลมือเลยก็ยิงได้ทุกปืนเลยครับเรามีปืนไรก็ยิงไปเลยนะเพราะว่า บอสเนี่ยมันจะล็อกเพื่อนเราไง ลองดูครับนี่ มาก็ สำหรับคนที่ถามผมว่าจะเข้ามาในเซิร์ฟนี้ยังไงเนี่ยซึ่งผมก็เจอหลายคนมากเลยครับมาเดี๋ยวผมก็จะพาชมให้ดู อันนี้เราก็อยู่หน้าเกมเลยครับก็ประมาณนี้นะซึ่งสำหรับเซิร์ฟฟาร์มหรือว่าเป็นเซิร์ฟส่วนตัวเนี่ยมันก็ไม่ต้องเติมนะหลายคนว่ามันต้องเติมหรือว่ายังไงเนี่ยไม่ต้องเติมเลยครับมันเล่นได้ทุกคนนะ ซึ่งมันก็อยู่ตรงนี้เลยครับเห็นปะ มันก็มีป้ายข้างๆนี้ครับแล้วก็กดเข้าไปได้เลยครับซึ่งมันก็จะเข้าเซิร์ฟเมื่อกี้นะที่ผมเล่นนะ เนี่ยกดไปเลยครับ มาปั๊บ ซึ่งมันก็จะเด้งมาใน map ที่ผมเล่นเมื่อกี้เลยครับนี่อันนี้ผมก็ มาอัดที่หลังนะสำหรับใครที่ถามว่ามันเข้ามายังไงนะ นี่ อันนี้บ้านผมก็ อัปเดตมากว่าเยอะเลยครับซึ่งคลิปที่เราจะดูก่อนหน้านี้ก็ ยังไม่ถึงนี้เลยครับอันนี้ก็เวล15เลยนะผมก็ได้ไปเล่นได้ไปฟาร์มมาเลยครับก็ตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ถามนะก็ลองไปเข้ากันดูครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะเรียบร้อยเลยครับที่ผมก็ จะลองไปดูครับว่า บอสเนี่ยมันยังอยู่ไหมนะก็ผมยังไม่ได้ยิงก็น่าจะอยู่นะ อ้าว อันนี้ก็เป็นของที่ผมทำ part ก่อนเลยครับคือยังมีอ่ะ อ๋อแสดงว่าเซิร์ฟนี้ของมันไม่พังครับ นี่ โอ้โหเตียงก็ยังอยู่ครับ นี่ครับ ถ้าเราสร้างนี่ผมว่าเราก็ต้องรื้อเองนะมันไม่น่าพังครับทุกคนสำหรับเซิร์ฟนี้นะ มา เดี๋ยวเราก็ จะลองตามเพื่อนผมดูครับว่าเขาจะ bug ยังไงนะ ลองตามไปดูครับ นี่คือถ้ามัน bug ได้จริงนี่คือผมก็ยิงได้สบายเลย มา จะ bug ตรงไหนเพื่อน นี่คือเพื่อนบอกว่ามันจะล็อกนะแล้วก็มันจะยิงเหมือนกับยิงต่อเนื่องเลยครับยิงไม่หยุดนะซึ่งเราก็ สามารถไปยืนข้างๆบอสได้เลยครับทุกคนนั่น จะลองดูสักหน่อยว่าจะทำได้ไหมนะ โอ้โห ปืนมันแรงมากครับ นี่ อันนี้เพื่อนเราก็ ไม่ได้ใส่เกราะอะไรนะเราก็มาเลยครับ รอดูครับ เฮ้ย บอสมันจะเอาว่ะนี่รอก่อน ผมก็ จะลองดูสักหน่อยครับว่า มันจะบั๊กยังไงนะ มันก็ไม่เชิงกับการบั๊กหรอกครับมันก็เหมือนกับมันจะเป็นมุมดีๆนะซึ่งมันก็ จะยิงไม่โดนเรานะทุกคนนี่ ลองดูครับ นี่ก็ ต้องค่อยๆนะทุกคนก็ถ้าขึ้นเลยเนี่ยมันก็ จะโดน 2-3 นัดก็ร่วงเลยนะ เพราะว่ามันใช้ปืน100 นัดครับ ดูดิ แบบนี้ก็น่าจะยังไม่ได้นะ เอาเป็นว่าที่ผมก็ตัดคลิปอีกทีตอนที่เพื่อนผมมันทำได้นะไม่งั้นผมว่าน่าจะนานแน่นอนครับทุกคน มา เฮ้ย ผมว่า มันติดเลยครับทุกคนเห็นปะ ไปเลยครับโอ้โห ในที่สุดเราก็ น่าจะยิงได้นะ ยิงพวกนี้ก่อนครับเดี๋ยวมันก็จะกัดเรานะ โอ้โหดูครับ โอ้โห หลุดพอดีครับทุกคนโอ้โห คือเป็นไงเมื่อกี้ผมก็ยืนข้างๆเลยครับซึ่งมันก็ ยิงไม่โดนผมนะ เพราะว่ามันเล็งเพื่อนเราไงนี่บอกเลยครับว่าสบายแน่ นี่ ทำใหม่เลยเพื่อน รอไปครับทุกคน นี่มันว่ะเมื่อกี้ก็น่าจะติดเลยนะ มาเดี๋ยวเราก็ รอเพื่อนทำใหม่ครับ โอ้โห บอกเลยครับว่าบอสเนี่ยมันยิงคมจัดนะครับ2 นัดตัวเปล่านี่คือร่วงเลยนะ โอ้โหก็ ดูไปครับนี่ สำหรับใครที่แบบว่าอยากลองไปทำตามเนี่ยก็ ดูเพื่อนที่ผมมาทำเลยนะ ก็ค่อยๆขยับไปครับ แล้วก็หามุมดีๆนะซึ่งมันจะยิงต่อเนื่องครับนี่อันนี้ก็น่าจะติดเลยครับมา ยิงไปเลย สบายเลยครับรอบนี้ โอ้โห คือตอนนี้ผมก็ไม่มีปืนลูกซองด้วยครับก็ถ้ามีลูกซองนี่คือยิงได้สบายเลยครับ นี่ลูกซองผมพังไปเลยครับทุกคนก็ เหลือแค่กลมือนะ ยิงไปครับเฮ้ย อ่ะ กระสุนหมดเลยครับทุกคน โอ้โห เลือดยังเหลือครึ่งหลอดอยู่เลย มาผมว่านี่เลยครับ ทุบไปเลยครับทุกคนโอ้โห เฮ้ยมันลดนะดูดิ ลด15ครับ มาเอาเป็นว่า ทุบยาวเลยครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็ไม่เหลือกระสุนเลยไง นี่ ชิวๆเลยครับ โอ้โห ล้มบอสด้วยแท่งไม้ครับจะดูว่าผมจะทุบมันได้ไหมนะ เกือบตายแล้ว โอ้โห ถึกแท้ บอกเลยครับว่าถ้าผมมีลูกซองเนี่ยป่านนี้มันก็น่าจะตายตั้งนานเลยครับ มาแต่ก็ แท่งไม้ไง มานิดเดียว ปั๊บ เดี๋ยวผมก็จะลองต่อยดูครับนี่พอมันใกล้ตายเดี๋ยวผมก็จะต่อยดูนะ มา ปั๊บโอ้โหต่อยไม่เข้าครับ โอ้โหคือถ้าต่อยบอทไม่ใช่เลยต่อยบอสตายนี่คือฮาเลยครับเรียบร้อยโอ้โห ได้ QB ครับแล้วก็ UC โอ้โห Uzi โอ้โหชื่อมัน Uzi เหรอวะ แล้วก็ เป็นลูกบ้องสี่ลูกครับ โอ้โหสวยเลยทุกคน นี่สำหรับบอสเรานะก็ ทุบด้วยแท่งไม้ครับไม่อยากเชื่อว่ามันจะตายนะ นี่ในที่สุดเราก็ทำได้ครับ รอบแรกที่ผมมายิงคนเดียวนี่คือเข้าใกล้ตัวไม่ได้เลยครับโอ้โหแสบนักนะตอนนี้ก็เป็นไงหงายเลยครับกับแท่งไม้ด้วยเนี่ยโคตรห่านะทุกคน ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะทุบได้นะ มาก็ ลองไปทำตามดูนะสำหรับใครที่แบบว่าไม่มีปืนหรือว่ายิงไม่เก่งก็ไปทำตามเลย ถึงบ้านเรียบร้อย นี่เก็บของไปเลยลูกบ้องสี่ลูกโอ้โห QB แล้วก็ UC นะ มาก็สำหรับบอสตัวนี้เนี่ยมันก็วันหนึ่งมันก็จะมารอบหนึ่งนะนี่ แล้วก็รอพรุ่งนี้ครับแล้วก็ค่อยไปยิงใหม่นะ มาตอนนี้ผมก็ ออกมาฟาร์มเมืองต่อเลยครับซึ่ง มันก็มีหลายเมืองที่ผมยังไม่ได้ไปนะอย่างเช่นเมืองนี้เลยครับ นี่มันเป็นถ้ำนะ ตั้งแต่ผมเข้ามาในเซิร์ฟนี้ผมก็ไปแค่ airport นะ นี่รอบนี้เราก็ จะมาสำรวจนิดหน่อยครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะสำหรับ map นี้เนี่ย นี่บอกเลยครับว่าน่าเล่นนะ ข้างหน้านั้นเลยครับ คือในถ้ำเนี่ยมันก็มีกล่องปืนด้วยนะทุกคนก็ถ้ามัน drop เนี่ยเราก็น่าจะได้นะ นี่ยิงไปเลย ไป ลงถ้ำกันเลยครับ บนนี้ไม่มีกล่องอะไรนะ นี่ น่าจะอยู่ข้างล่างนี้เลยครับมันก็ เหมือนกับถ้ำทั่วไปเลยนะนี่ โอเค ตรงนี้ก็ drop เป็นกล่องของนะ นี่ มีกล่องเดียวเองเหรอ โอ้โห ไม่มีเลยครับ มา ร่วงไปซะเฮ้ย อ่ะ ยังไงกันวะเนี่ย ไม่มีกล่องปืนครับ โอ้โห ปกติมันก็จะมีนะ ผมว่า มันไม่ drop ให้ผมเลยว่ะโอ้โห อุตส่าห์เดินตั้งไกลนะจะมาเอากล่องปืนเนี่ยมาแต่ก็ ไม่เป็นไรครับ ผมก็จะลองไปดูสักหน่อยครับว่า ตรงนี้เนี่ยมันเป็นห้องสีอะไรนะนี่ แล้วก็ อย่างไรก็มาสำรวจแล้วกันครับ มีตัวอ้วนไหม ตัวอ้วนไม่มีครับก็ ชิวๆเลย ไม่มีกล่องของอยู่ครับ ไม่น่ามีของเลยนะ โอ้โหอันนี้มันเป็นกล่องม่วงไม่ใช่กล่องม่วงดิเป็นการ์ดม่วงนะ โอ้โหเสียดายว่ะ มันไม่มีการ์ดขายเลยว่ะการ์ดม่วงเนี่ย โคตรอยากได้เลยครับ กล่องห้องนี้ก็มีของนะ ฟาร์มไปเลย โอเค ตามนี้ครับสำหรับห้องนี้นะ อันนี้ผมก็ จะลองเดินสำรวจก่อนแล้วกันครับ นี่ มันก็มีแค่นี้นะสำหรับเมืองครับ อย่างอื่นก็เป็นพวก shop พวกนี้ครับ นี่ ปล่องไฟเหมือนกับนิวเคลียร์นะ หรือว่าข้างในมันจะมีตัวอ้วน มีปะ เฮ้ย นี่ไงกล่องปืน โอ้โห อันนี้มันเป็นห้องแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าเป็นของนิวเคลียร์เนี่ยมันจะมีตัวอ้วนอยู่ข้างในเนี่ย แล้วก็จะมีเป็นกล่องปืนครับ แต่ว่าอันนี้เข้ามาปั๊บแล้วก็ได้กล่องปืนเลยครับ ไม่ต้องยิงซอมบี้นะ นี่ ก็ถือว่าดีครับ โอเค ก็จุดนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ มากดรับได้ครับ นี่ โอ้โห เกลือ นึกว่าจะได้ของดีกว่านี้ มา เราก็ค่อยมาฟาร์มใหม่แล้วกันครับ จุดนี้ มันมี2ห้องครับ นี่ อยู่ข้างๆนะ เดี๋ยวผมก็จะลองไปดู เผื่อว่า มันจะมีกล่องปืนอีกนะ นี่ น่าจะมีครับทุกคน เพราะว่าปล่องมันเหมือนกัน โอ้โห อันนี้แค่กล่องไม้ครับ โอ้โห เฟลเลย มา มันก็อาจจะเป็นการสุ่ม drop ก็ได้ครับ นี่ อย่างเช่นที่ผมไปทำเมื่อกี้เนี่ยคือ มันก็จะ drop เป็นกล่องปืนแต่ว่าไม่มีไง ก็ รอบหน้าก็อาจจะมีก็ได้ครับ ไป เดี๋ยวเราก็ ไปไหนต่อวะเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปฟาร์มเมืองไหนดีเลยครับ ไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็กลับบ้านก่อนแล้วกันครับ มา ตอนนี้เราก็จะมาเปิดการ์ดเขียวนะ แล้วก็เป็นการ์ดฟ้าด้วยครับ ซึ่งผมก็ได้การ์ดฟ้ามาด้วยครับ ก็ได้มาในบาร์เบลนะ ก็ตามนั้นครับ หลายคนก็น่าจะรู้เลยนะ นี่ผมก็ไปทำ quest แล้วก็ได้มาครับ มา จะลองเปิดสักหน่อยห้องฟ้า จะดูว่า มันจะมีของอะไรให้เรา ครั้งแรกครับสำหรับเซิร์ฟฟาร์มนะ ที่ผมมาเปิดการ์ดฟ้าเนี่ย มาลุ้นกันครับว่าผมจะได้ของอะไรนะ ปั๊บ โอ้โห เรียบร้อยครับก็ โคตรเกลือเลย นี่ ครั้งแรกก็โดนเลยครับ นึกว่ามันจะดีกว่านี้นะ ป่ะ การ์ดฟ้ามันก็หายากอยู่เซิร์ฟนี้เนี่ย แต่ว่าของไม่ดีเลย มา เดี๋ยวเราก็ ลองไปเปิดอีกสักรอบหนึ่งครับ ก็มีห้องอีกนะ ก็ อยู่ที่ airport ครับ นี่ เดินไปเลย ตอนนี้เราก็มาถึง airport เรียบร้อยครับมา โอ้โห มา airport นี่ก็ ต้องระวังรถถังนะนี่ มันมีรถถังด้วยครับ อยู่ไกลๆครับน่าจะไปได้ มาดิซอมบี้อยากลองของ เฮ้ยรถถังมาเลยว่ะ ต้องรีบไปเลยครับเพราะว่า ตอนนี้มันเหมือนกับมันจะปล่อยระเบิดด้วยนะ โคตรน่ากลัวเลยรถถังเนี่ย ในนี้ก็กล่องเยอะนะแล้วก็ ให้เพื่อนเราเก็บไปเลยครับ นี่กล่องอาหาร มาเดี๋ยวเราก็ไปปั่นไฟดีกว่าครับทุกคน มาเรียบร้อยครับ จะลองไปดูกันครับว่า airport เนี่ยมันก็ จะของดีเปล่านี่ ที่จริงผมก็อยากได้การ์ดม่วงนะแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันต้องหายังไงครับก็สำหรับใครที่รู้เนี่ยก็บอกผมได้นะ ไอ้ผมยังไม่รู้เลยครับว่าการ์ดม่วงเนี่ยมันก็ ต้องเอาจากไหนนะ เพื่อนผมมันบอกว่า มันจะ drop จากบอสนะมันจะสุ่ม drop นะโอ้โหแต่ว่าบอสมันเกิดวันหนึ่งก็รอบเดียวถ้าเรายิงไม่ได้คือจบนะ ก็ถ้ามีที่ดีๆเขาบอกผมได้นะทุกคน นี่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ มา ห้องฟ้าครับ นี่เราก็ต้องเปิดกล่องแบบนี้ก่อนปั๊บ โอ้โห รู้เรื่องเลยครับห้องฟ้า สิ่งที่เรารอคอยมานานก็ตามนี้ผมว่าดวงผมไม่ดีว่ะเปิดมา2ห้องเลยเนี่ย เอาเป็นว่า กลับบ้านดีกว่าครับโคตรเกลือเลยนะ โอ้โห ดูของครับทุกคนอันนี้ก็เป็นห้องฟ้า2ห้องนะที่ผมไปเปิดเนี่ยได้อะไรมาวันนี้ อ๋อผมว่าแล้วก็ ต้องไปหาพวก ที่ฟาร์มดีๆนะนี่ผมว่ามันจะซ่อนจุดฟาร์มไงต้องหาเลยครับ ทุกคนครับอันนี้เราก็มาอยู่ที่ตู้หยอดเหรียญครับ สำหรับใครที่งงว่าตู้หยอดเหรียญในเซิร์ฟส่วนตัวเนี่ยมันใช้ยังไงนะดูครับนี่คือมันจะมีของขายเยอะมากเลยครับมันก็จะมีไม้แล้วก็พวกเสื้อผ้าพวกนี้นะมันมีทุกอย่างครับซึ่งของพวกนี้มันก็มาจากที่เราขายนั่นเองครับทุกคนมันก็จะรวมนะสมมุติว่าเพื่อนผมมันเล่นในเซิร์ฟเขานะแล้วก็เขาขายของแล้วก็ผมก็สามารถซื้อได้นะฮะก็ซื้อกับคูปองนั่นเองครับไม่ใช่คูปองที่เราเติมนะแต่ว่าเหมือนกับเป็นตั๋วเนี่ยที่มันอยู่ข้างๆครับเป็นที่ผมมี24นะก็เป็นคูปองนั้นเลยครับทุกคน นี่ดูดิ ของอย่างเยอะครับ ซึ่งถ้าเราฟาร์มของมาได้เยอะๆเนี่ยถ้าเราไม่อยากใช้เนี่ยก็เอามาขายได้นะทุกคนซึ่งถ้ามันมีคนมาซื้อปั๊บแล้วก็เราจะได้ตั๋วนะนี่ดูดิน้ำมันดินปืนโอ้โห มีขายทุกอย่างเลยครับ อันนี้ก็ ส่วนที่ยังไม่มีก็ยังไม่มีคนขายนะหรือว่ายังไม่มีคนได้นั่นเองครับ นี่เป็นการ์ดเขียวโอ้โห ฟ้ากับม่วงไม่มีคนขายครับ ไม่งั้นคือมันแน่นะถ้ามันมีการ์ดม่วงขายอ่ะ ป่ะเดี๋ยวผมก็ จะลองขายการ์ดฟ้าครับ มันจะขายได้เปล่าวะอันนี้ผมก็ เปิดไปแล้ว2รอบนะ โอ้โหไม่ได้ครับมันบอกว่า ไอเทมที่ใช้แล้วมันขายไม่ได้นะมันก็ ต้องเป็นของที่ 100% นะทุกคนเราก็สามารถจะไปขายได้นะ ก็ตามนี้เลยครับ สำหรับใครที่ฟาร์มของดีๆได้แล้วก็ไม่อยากใช้ก็เอาไปขายได้นะ แล้วก็ได้ตั๋วแล้วก็ไป เปิดกล่องพรสวรรค์ก็ได้นะทุกคนนี่ดูดิ พวก body AK มีหมดเลย เนี่ยก็เอาเป็นว่า ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนพอลองมาตั้งเล่นครับแล้วก็ลองวางขายเล่นๆนะผมว่ามันจะมีคนซื้อครับดูดิอย่างเช่นพวกสปริงก็ยังมีขายนะ นี่เกือบทุกอย่างเลยครับทุกคน โอเคตามนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะทุกคน ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ trick นี้นะก็เป็น trick ง่ายๆครับสำหรับใครที่แบบว่าไปยิงบอสคนเดียวแล้วก็ยิงไม่ตายเนี่ยก็ต้องหาเพื่อนเลยครับนี่มาเล่นแบบผมนะให้ไปลอกคนหนึ่งเลยก็ยิงคนหนึ่งครับบอกเลยว่าโคตรชิลเลยสบายๆนะมาก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye ครับ